พี่ส้มโอสุทธิโชคทองชุมนุมครับ ทุกท่านครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะขอเวลาสั้นๆอีกสัก 10-15 นาที พูดเพิ่มเติมเสริมสิ่งที่พี่ส้มโอได้นำเสนอไปแล้วเล็กน้อยครับ เมื่อสักครู่ระหว่างฟังพี่ส้มโอปราศัยอยู่ ผู้สมัครสจของเราก็มากระซิบบอกผม คุณธนาธรรู้ไหม ที่นี่ นาแรงน้ำสีแดงน้ำประปาเป็นสีแดง นี่เขากระซิบกับผมแบบนี้ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับผมถามนิดนึงครับที่นี่ปีหนึ่ง365 วัน มีใครเข้าถึงน้ำประปาที่ใสสะอาดไหลแรง365 วันต่อปีบ้างไหมครับยกมือให้ผมดูหน่อยครับ ท่านลองหันไปมองนะครับผมถามทวนคำถามอีกครั้งหนึ่งใครในที่นี้1 ปี365 วันเข้าถึงน้ำประปาที่ใสสะอาดไหลแรง24 ชั่วโมง365 วันต่อปียกมือให้ผมดูนิดนึงครับ มีครับ มีอยู่คนหนึ่ง มีผมนี่ไงครับ บ้านผมอยู่กรุงเทพครับ เปิดน้ำเมื่อไหร่ น้ำไหลแรงใสสะอาด24 ชั่วโมงต่อวัน365 วันต่อปี คำถามคือ เป็นธรรมไหม ทำไมคนกรุงเทพถึงได้ใช้น้ำประปาที่ใสสะอาด ทำไมคนคุระที่พังงาทำไมคนที่อุดรทำไมคนที่กาฬสินธุ์ทำไมคนที่เชียงรายเขาไม่ได้ใช้น้ำประปาที่สะอาดล่ะเคยตั้งคำถามไหมครับ ว่าทำไมเราถึงปล่อยให้ความเหลื่อมล้ำมันสูงขนาดนี้ ผมถามท่าน ค่าใช้จ่ายในการ จัดหาน้ำมาอุปโภคบริโภคแพงไหม ถ้าน้ำประปาไม่มีคุณภาพเดือดร้อนไหม เดือดร้อนไหมครับ เดือดร้อน
ล้ำตัวตังเดียว
พ่อแม่พี่น้องครับ คนเราเลือกเกิดไม่ได้ ผมเลือกเกิดตะกั่วทุ่งผมเลือกเกิดกระโปรงไม่ได้ เหมือนกับท่านครับท่านก็เลือกเกิดพระโขนงเลือกเกิดกรุงเทพเลือกเกิด ฝรั่งเศสเลือกเกิดสวีเดนเลือกเกิดญี่ปุ่นไม่ได้ ถูกไหมครับเราเลือกเกิดไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่ทุกท่าน เห็นด้วยกับผมไหมว่า คนไทย ไม่ว่าจะอยู่ที่ตำบลไหนไม่ว่าจะอยู่ที่อำเภอไหนควรได้รับการบริการจากรัฐควรเข้าถึงน้ำประปาที่มีคุณภาพเท่าเทียมกันทุกคนทั่วประเทศเห็นด้วยไหมครับ
เห็นด้วย
คำถามคือแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะ เอาแค่เรื่องเดียวยกตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพประเทศไทยทั้งประเทศ ทำไมแค่เรื่องน้ำประปา แก้ไขไม่ได้น้ำประปาเป็นอย่างนี้มากี่ปีแล้วครับ
นับไม่ได้
กี่ปีแล้วครับ ตั้งแต่เกิด คำถามคือ ท่านอยู่นี่ท่านบอกตั้งแต่เกิด40 ปีที่แล้ว40 ปีก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ ถ้าไม่แก้ไขไม่ทำอะไร50 ปีก็จะเป็นอย่างนี้ถ้าไม่แก้ไขอะไรลูกเราโตก็ยังเจอน้ำประปาอย่างนี้อีกหลานเราโตก็จะเป็นอย่างนี้อีกต่อไปใช่ไหมครับ ถามว่าเราไม่เคยคิดที่จะ ทำให้จังหวัดพังงาทั้งจังหวัดทุกบ้านมีน้ำประปาที่ใสสะอาดเหรอ เราไม่เคยคิดเหรอว่า พังงาที่ดีกว่านี้ประเทศไทยที่ดีกว่านี้มันเป็นไปได้ หรือว่าเราเคยชินกับมันแล้ว หรือว่าเราถูกรัฐทิ้ง ให้ต่อสู้กับชีวิต โดยยถากรรมจนเห็นความไม่เป็นธรรม เป็นความปกติ จนเห็นความยากลำบาก เป็นความชาชิน มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับ เปิดน้ำประปาออกมามันน้ำประปามันสีขุ่น ก็เฉยๆชีวิตก็เป็นอย่างนี้แหละ ชาติที่แล้วทำบุญมาไม่พอ เราคิดอย่างนั้นหรือเปล่าครับ ผมบอกว่าไม่ ผมบอกว่าไม่ ผมบอกว่าโอกาสในการเปลี่ยนแปลงมันอยู่ในมือเราการเมืองเป็นเรื่องของทุกคนการเมืองเป็นเรื่องใกล้ตัว ถนนผุพังเป็นเรื่องการเมืองโรงเรียนของลูกเราไม่ดีเป็นเรื่องการเมือง โรงพยาบาลไม่มีเป็นเรื่องการเมืองน้ำประปาไม่สะอาดเป็นเรื่องการเมือง เขาบอกให้ท่านอย่าสนใจการเมืองเพราะการเมืองเป็นเรื่องสกปรก ฟังเจ้าหน้าที่รัฐก็พอไม่ต้องไปสนใจเขาพูดอะไรก็เชื่อหมด ผมบอกไม่ใช่ การเมืองเป็นเรื่องของเราทุกคนการเป็นเมืองเป็นเรื่องคุณภาพชีวิตของเราการเมืองเป็นเรื่องอนาคตของลูกหลานของเราให้ทุกคนมาสนใจการเมืองกัน เพราะที่ผ่านมาการเมืองมันเป็นอย่างนี้ประเทศไทยจึงเป็นอย่างนี้ มันถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลงแล้วท่านเคยให้ความสนับสนุนพวกเรามาแล้วในการเลือกตั้งใหญ่ปี 2566 การเลือกตั้งใหญ่ปี 266 ท่านให้ความสนับสนุนพรรคก้าวไกลในการเลือกตั้งระดับประเทศในใบปาร์ตี้ลิสต์จนเราได้ใบคะแนนใบปาร์ตี้ลิสต์ถล่มทลายจากชาวพังงา ขอกันอีกรอบหนึ่งครั้งนี้ระดับจังหวัดในนามพรรคใหม่พรรคประชาชน ขอความสนับสนุนกันอีกรอบหนึ่งถ้าทุกคนที่เคยกาให้ก้าวไกลในปี 66 มากาให้ประชาชนในปีนี้ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 68 ชนะเลยครับ ไม่ต้องทำอย่างอื่นมากกว่านี้เอาคนที่เคยกาใบปาร์ตี้ลิสต์ก้าวไกล66มากาให้อบจ.ประชาชน1 กุมภาพันธ์ 68เป็นนายกอบจ.เลย เชิญชวนทุกคนอย่าเพิ่งหมดหวังกับชีวิตเชิญชวนทุกคนอย่าเพิ่งหมดกำลังใจเราสร้างประเทศไทยที่ดีกว่านี้ได้เราสร้างพังงาที่ดีกว่านี้ได้ พังงาเป็นจังหวัดที่มีทรัพยากรธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ แบ่งออกเป็น3โซนใหญ่ๆทิศตะวันตก เป็นโซนทะเลทิศตะวันออก เป็นโซนบกทิศใต้ของจังหวัดเป็นโซนอ่าว เรามีของดีเยอะแยะนู่นอยากดูทะเลหมอกใช่ไหม นู่นไปดูที่จุดสูงสุดของจังหวัดที่กระปง นะครับ มีเกาะยาวน้อยยาวใหญ่มีหาดทรายที่ขึ้นชื่อสวยงามมากมาย มีกลุ่มคนที่หลากหลายทั้งไทยจีน ไทยมุสลิมไทยพุทธมีทั้งกลุ่มชาติพันธุ์มอแกน ทุกท่านครับถ้าเราดึงศักยภาพของจังหวัดออกมาใช้มันให้เป็นประโยชน์สร้างเศรษฐกิจที่มีคุณภาพทำให้ลูกหลานของเรามีงานทำจัดสรรงบประมาณอบจ.เสียใหม่ จัดสรรงบประมาณอบจ.เสียใหม่เลิกสักทีที่เอางบประมาณส่วนใหญ่ของอบจ.ไปทำแต่งานโยธา พ่อแม่พี่น้องครับ300กว่าล้านต่อปีเลือกหนึ่งสมัย1,000 กว่าล้านบาท นายกอบจ.จะบริหารเงิน1,000 กว่าล้านบาทเยอะไหมครับ1,000 กว่าล้านบาทเยอะไหมครับ มีศูนย์กี่ตัวเขียนถูกไหมครับพันล้านเนี่ย งงเลยนะครับไม่เขียนตัวเลขพันล้านนี่ไม่รู้ศูนย์กี่ตัวนะ1,000 กว่าล้านนี่มาจากไหนครับ มันหล่นมาจากท้องฟ้าหรือเปล่าครับมันเป็นสายฝนหรือเปล่า งบอบจ.1,000 กว่าล้านมาจากไหนครับ มาจากหยาดเหงื่อและน้ำแรงของทุกท่านไงครับ เงินหายากไหมครับ อยากจ่ายภาษีกันไหมครับ อยากจ่ายภาษีกันไหมครับ ผมมีสรรพากรอยู่แถวนี้ป่ะ ขับมอไซค์ ไปเติมน้ำมันก็เสียภาษีสัมปทานมิตรแล้ว ซื้อข้าวของก็เสียภาษีมูลค่าเพิ่มไปต่ออายุรถไปต่ออายุป้ายก็เสียภาษีป้ายภาษีรถยนต์ มีรายได้ก็เสียภาษีนิติภาษีบุคคลธรรมดามีร้านรวงห้างหุ้นส่วนบริษัททำกำไรก็เสียภาษีนิติบุคคลกำไร ที่ทุกท่านต้องจ่าย เป็นในรูปแบบภาษีให้กับรัฐส่วนหนึ่งอยู่ที่อบจ.อบจ.ปีละ1,000 กว่าร้อยล้านบาทเงินเหล่านี้ไม่ได้ล่วงหล่นมาเหมือนสายฝนจากท้องฟ้าเงินเหล่านี้มาจากน้ำพักน้ำแรงของท่าน ท่านจะไม่สนใจมันเหรอครับ เคยเห็นไหมครับ4 ปีที่ผ่านมา1,000 กว่าล้านบาทท่านเคยเห็นไหมลองถามตัวเองดู ว่า1,000 กว่าล้านบาททำให้ท่านมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างไรบ้าง มีไหมครับใน4 ปีที่ผ่านมา
ไม่มีครับ ตอนนู้นแต่ผีสางเทวดา
มันถึงเวลาแล้วครับที่จะต้องใช้งบประมาณเหล่านี้มาตอบโจทย์กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่กำลังต่อสู้กับปัญหาต่างๆในชีวิตและนี่คือคำสัญญาของเรานี่คือคำสัญญาของพี่ส้มโอ ถ้าเราได้รับความไว้วางใจจากประชาชนให้บริหาร จังหวัดพังงาให้เป็นนายกพังงา จะใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่มาจากหยาดเหงื่อน้ำแรงของท่านในรูปแบบภาษี อย่างมีประสิทธิภาพไม่มีทุจริตคอร์รัปชันนี่คือคำสัญญาของเราที่ให้กับทุกท่าน และผมเชื่อเหลือเกินว่าต่อให้ งบมันไม่ได้เยอะเป็นหมื่นเป็นแสนล้าน แต่พันกว่าล้านนี้ถ้าไม่ทุจริตคอร์รัปชันมุ่งมั่นตั้งใจที่ใช้เงินทุกบาทมารับใช้ประชาชนเราทำให้จังหวัดเราดีกว่านี้ได้ พ่อแม่พี่น้องครับ ผมบอกกับทุกท่านว่าผมมาที่นี่วันนี้ ผมไม่ได้มาขอเสียงจากทุกท่าน ผมไม่ได้มาขอเสียงครับ ผมมาขอแรงครับ เหลือ20 วันสุดท้ายอยากเปลี่ยนแปลงพังงาออกแรงให้หน่อยครับ เสียงท่านเสียงเดียวไม่พอครับ ต้องขอแรงท่านด้วยครับ เชิญชวน ญาติมิตร เชิญชวนคนในชุมชนเชิญชวนเพื่อนในตลาดเชิญชวนเพื่อนในที่ทำงานเชิญชวนเพื่อนสมัยเรียนเชิญชวนคนรู้จักทั้งหมดออกแรงให้หน่อยยกหูให้หน่อย1 กันยากานายกกาสมาชิกสภาจากพรรคประชาชนนะออกแรงให้เราหน่อยครับถ้าไม่มีคนออกแรงไม่ชนะครับแล้วก็อยู่อย่างนี้ไปอีก4 ปีครับ แล้วถ้าอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนี่เมื่อกี้เห็นตัวเล็กอยู่ ตัวเล็กวิ่งเล่นอยู่ตรงนี้ตัวเล็กโต เป็นหนุ่มเป็นสาว น้ำประปาก็ยังขุ่นอย่างนี้ถ้าไม่เปลี่ยนแปลง มันถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลงจริงๆแล้วครับ ลองให้โอกาสพวกเราดูและนี่คือข้อดีของประชาธิปไตยนี่คือความสวยงามของประชาธิปไตย ถ้าพี่ส้มโอทำไม่ได้อย่างที่พูดคุย4 ปีหน้าถ้าไม่เจอผมมาเป็นผู้ช่วยหาเสียงครับผมไม่กล้ามาอายครับ อายครับไม่กล้ามาครับ ดังนั้นพ่อแม่พี่น้องครับ บอกประชาชนได้ไงท่านไม่มีอะไรจะเสียครับต่อให้ทำไม่ได้ท่านก็อยู่อย่างแบบเดิมอีก4 ปี ไม่มีอะไรเสียครับ แต่ถ้าเกิดทำได้ขึ้นมาล่ะ ถ้าเกิดว่าเราพัฒนารพสตให้มีคุณภาพเป็นโรงพยาบาลใกล้บ้านไม่ต้องไปแออัดในโรงพยาบาลศูนย์ ถ้าเราทำได้ขึ้นมาล่ะถ้าเราทำให้น้ำประปาสะอาดได้ขึ้นมาล่ะ ถ้าเราส่งเสริมการท่องเที่ยวได้ขึ้นมาล่ะถ้าเราพัฒนาระบบรถเมล์ที่จะเชื่อมโยงอำเภอสถานที่ท่องเที่ยวโรงแรมตลาดสถานที่ราชการต่างๆเข้าหากันได้ระบบรถเมล์ไฟฟ้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมถ้าเราทำได้ขึ้นมาล่ะถ้าเราทำนโยบายต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาได้เกิดอะไรขึ้นครับ ใครได้ประโยชน์ครับ เราไม่มีอะไรจะเสียนอกจาก เวลาอีก4 ปี ถ้าเกิดว่า ไม่ชนะท่านก็อยู่อย่างเดิมไปอีก4 ปี1 กุมภาพันธ์นี้อนาคตของลูกหลานของเราจะเป็นอย่างไรอยู่ที่การตัด จะเป็นอย่างไรอยู่ที่การตัด ในวันที่1 กุมภาพันธ์พวกเราจะทำให้เต็มที่จะสร้างพังงาที่ดีกว่านี้ให้กับคนทุกคนให้กับคนรุ่นต่อไป เดินทาง สร้างพังงาที่ดีกว่านี้ไปด้วยกันขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ